สวัสดีครับเอ่อ Android Auto Thailand นะฮะจะมารีวิวตัวสินค้าตัวใหม่นะฮะจะเป็นส่วนของแผ่นแดมนะฮะของ StP นะฮะตัวนี้นะฮะรุ่น Black Silver นะฮะจะเป็นของแผ่นแดมที่ลดเสียงของประเทศรัสเซียนะฮะตัวนี้มาดูใกล้ๆนะฮะจะเป็นส่วนของใช้เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ขนาด หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ดีต่อเสียงรบกวนนะฮะลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ไม่ต้องใช้ preheat และไม่ต้องใช้ความร้อนในการ เอ่อทำให้มันร้อนแล้วก่อนจะแปะนะสามารถแปะได้เลยมาดูกันนะฮะ unbox กันดู นี่เป็นแบบนี้เลย นะจะเป็นแบบอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็มันจะเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้ นะครับ เวลาจะแปะที่รถนะฮะเราก็จะเดินไปแปะเลยฮะเดี๋ยวผมจะไปเดินไปที่ประตูรถให้ดูนะฮะผมขอหยิบอุปกรณ์อาจจะใช้ตัวลูกกลิ้งเนี้ยช่วยในการทำให้มันรีดรีดให้มันติดนะฮะ นี่ฮะ เราจะแกะแผงประตูนี้ออกมานะฮะแล้วก็แปะแผ่นแผงนี้เข้าไปนะครับนี่ มันจะช่วยลดในส่วนของเอ่อแรงสั่นสะเทือนพวก noise ต่างๆนะฮะสามารถติดของกับของเราได้นะฮะใครสนใจฮะเรามีรับติดตั้งด้วยของ StP StP จากรัสเซียนะครับผมคุณภาพสูงแน่นอนครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ